ดี เอส ไอ ขยายผลเอาผิดบริษัทกำนันนกเข้าข่ายฮั้วประมูลพบพยานปากสำคัญเคยถูกข่มขู่ไม่ให้แข่งประมูลงาน เผยแพร่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ดี เอส ไอ ขยายผลเอาผิดบริษัทของกำนันนกเข้าข่ายฮั้วประมูลพบพยานปากสำคัญเคยถูกข่มขู่ไม่ให้ลงแข่งประมูลงาน ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ หรือกองคดีฮั้วประมูลกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ แถลงความคืบหน้าการสืบสวนขยายผลคดีฮั้วประมูลของบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด และบริษัทของนายประวีณจันทร์คล้าย หรือ กำนันนก หลัง ดี เอส ไอ รวมกับอัยการมีความเห็นว่าการประมูล สิบเก้า โครงการมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านบาท มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีนิติกรรมอำพรางพบพิรุธ ในกระบวนการฮั้วประมูลและได้ขอหมายค้นเข้าตรวจค้นจุดเป้าหมาย ห้า จุด ในจังหวัดนครปฐม และราชบุรีได้แก่ บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดของพ่อนันนก บริษัทน้องชายของกำนันนก บ้านภรรยามือปืน ที่ถูกวิสามัญ และบ้านของบุคคลที่จะทำการฮั้วประมูล โดยสามารถยึดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประมูล และโทรศัพท์มือถือที่มีหมายเลขเชื่อมโยงกับเอกสารที่ยึดได้จำนวนมากนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิเปิดเผยว่าจากแนวทางการสืบสวน เชื่อได้ว่ามีการฮั้วประมูล จากการที่มีผู้ซื้อซองเสนอราคาจำนวนมากแต่กลับยื่นซองประมูลเพียงสามสี่รายและราคาชนะประมูลก็ชนะกันเพียงเล็กน้อย รวมถึงแต่ละโครงการมีราคาประมูลใกล้เคียงกัน โดยกลุ่มที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจัดฮั้วประมูลเบื้องต้นเป็นบริษัทเอกชน ซึ่งจากการสืบสวนบางรายพบว่าเชื่อมโยงกับหน่วยงานรัฐ โดยกลุ่มบุคคลนี้จะทำหน้าที่หาข้อมูลบริษัทที่เสนอราคาหรือซื้อซอง และเข้ากีดกั้นไม่ให้เสนอราคาแข่งด้วยวิธีการต่างๆทั้งการให้ผลประโยชน์ตอบแทนแลกกับการใหม่ นายยื่นซองประมูลแข่งแต่หากไม่ยินยอมก็จะใช้วิธีข่มขู่ อีกทั้งการตรวจสอบพยานบริษัทที่ซื้อซองกว่า ห้าสิบ บริษัทพบว่ามีพยานหนึ่งคนที่ให้การว่าถูกข่มขู่ เจ้าหน้าที่จึงนำพยานคนดังกล่าวเข้าโครงการคุ้มครองพยานแล้ว ส่วนบริษัทที่เหลือได้เข้าให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว มีเพียงไม่กี่บริษัทที่ขอเลื่อนและขอส่งเอกสารภายหลังแต่ยืนยันไม่มีผลกระทบต่อคดีเพราะ ดี เอส ไอ จะมีการเรียกบางบริษัทมาสอบเพิ่มเติมอยู่แล้ว รวมถึงหากพบพยานหลักฐานชัดเจนว่าบุคคลใดเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็จะมีการเรียกมารับทราบข้อหาแต่เบื้องต้น ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับบุคคลใดส่วนเส้นทางการเงิน หากเชื่อมโยงกับกำนันนก หรือการประมูลโครงการของรัฐโครงการอื่น ดี เอส ไอ ก็จะขยายผลสืบสวนทั้งหมด ดี เอส ไอ ขยายผลเอาผิดบริษัท กำนันนกเข้าข่ายฮั้วประมูลพบพยานปากสำคัญเคยถูกข่มขู่ไม่ให้แข่งประมูลงาน เผยแพร่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ดี เอส ไอ ขยายผลเอาผิดบริษัทของกำนันนกเข้าข่ายฮั้วประมูลพบพยานปากสำคัญเคยถูกข่มขู่ไม่ให้ลงแข่งประมูลงาน ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ หรือกองคดีฮั้วประมูลกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ แถลงความคืบหน้าการสืบสวนขยายผลคดีฮั้วประมูลของบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและบริษัทของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกหลัง ดี เอส ไอ รวมกับอัยการมีความเห็นว่าการประมูล สิบเก้า โครงการมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านบาท มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีนิติกรรมอำพรางพบพิรุธ ในกระบวนการฮั้วประมูลและได้ขอหมายค้นเข้าตรวจค้นจุดเป้าหมาย ห้า จุด ในจังหวัดนครปฐม และราชบุรีได้แก่ บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดของพ่อนันนกบริษัทน้องชายของกำนันนกบ้านภรรยามือปืนที่ถูกวิสามัญและบ้านของบุคคลที่จะทำการฮั้วประมูลโดยสามารถยึดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประมูลและโทรศัพท์มือถือที่มีหมายเลขเชื่อมโยงกับเอกสารที่ยึดได้จำนวนมากนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิเปิดเผยว่าจากแนวทางการสืบสวนเชื่อได้ว่ามีการฮั้วประมูล จากการที่มีผู้ซื้อซองเสนอราคาจำนวนมากแต่กลับยื่นซองประมูลเพียงสามสี่รายและราคาชนะประมูลก็ชนะกันเพียงเล็กน้อยรวมถึงแต่ละโครงการมีราคาประมูลใกล้เคียงกันโดยกลุ่มที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจัดฮั้วประมูลเบื้องต้นเป็นบริษัทเอกชนซึ่งจากการสืบสวนบางรายพบว่าเชื่อมโยงกับหน่วยงานรัฐโดยกลุ่มบุคคลนี้จะทำหน้าที่หาข้อมูลบริษัทที่เสนอราคาหรือซื้อซองและเข้ากีดกั้นไม่ให้เสนอราคาแข่งด้วยวิธีการต่างๆทั้งการให้ผลประโยชน์ตอบแทนแลกกับการใหม่ นายยื่นซองประมูลแข่งแต่หากไม่ยินยอมก็จะใช้วิธีข่มขู่ อีกทั้งการตรวจสอบพยานบริษัทที่ซื้อซองกว่า ห้าสิบ บริษัทพบว่ามีพยานหนึ่งคนที่ให้การว่าถูกข่มขู่เจ้าหน้าที่จึงนำพยานคนดังกล่าวเข้าโครงการคุ้มครองพยานแล้วส่วนบริษัทที่เหลือได้เข้าให้ปากคำเรียบร้อยแล้วมีเพียงไม่กี่บริษัทที่ขอเลื่อนและขอส่งเอกสารภายหลังแต่ยืนยันไม่มีผลกระทบต่อคดีเพราะ ดี เอส ไอ จะมีการเรียกบางบริษัทมาสอบเพิ่มเติมอยู่แล้ว รวมถึงหากพบพยานหลักฐานชัดเจนว่าบุคคลใดเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็จะมีการเรียกมารับทราบข้อหาแต่เบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับบุคคลใดส่วนเส้นทางการเงินหากเชื่อมโยงกับกำนันนกหรือการประมูลโครงการของรัฐโครงการอื่น ดี เอส ไอ ก็จะขยายผลสืบสวนทั้งหมด